เดี๋ยว มา ห้องแม่ดูห้องแม่ดู
แม่
โอ้
แม่เป็น เฮ็ดยังอีกแล้ว
จักเทียงหน้าบลึมบลึม เทียงหน้าเฮา สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดี
ตีแห้งอะไรเลย
ไปไปไป ว่าสิลงเทียงหน้าตอนค่ำพะลุงเอ้ย อ่าลงได้บักข้าวโพดขอบคุณค่ะป้าแพนก่อน
ยังไงนะ แม่ สาวขอบคุณด้วยจ้ะป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีมีแห้งกับภาพเข้มแข็งด้วยจ้า
ปลาแพนปลาแพน
จ้า
คุณนะจ๊ะปลาแพน
อาจารย์ต้องจีว่าอุดานนะ
<laughs>
อย่างอันนี้นะแม่ขนุนแม่ไม่ตา
แมงสร้างแมงสร้างแมงอะไร แมงขี้ให้อะไร
แม่ขี่ให้แมงตะไม่ขี่ให้ก็มีนี่ขี่ให้ก็แมงสาบกันเดียวกันนะ
เออ สิไปกันลงเลยบ่ไว้สิมาแล้วบ่
ไปไป
คือ
ไปไปพาไปกันสิไปกันนะ
โอ้ ย ให้เว้าเถอะ
เฮ็ดหยังอ่ะน่ะทางน่ะ
โอ้ลูกคอยกลับมานอนลักลี่อยู่ในศาสตร์นี่
เฮ็ดหยังน่ะเหรอ
เพิ่นว่าเอื้อยสิเล่นน้ำเพิ่นได้
เอื้อยไปเลยได้ลูก
เอื้อยไปแล้วลูกมึงดูนอนเป็นตาสั่งตาสั่งป่าลูกเลย
แต่เอื้อยไปเลยได้ลูก
โอ้ยลูกข่อย
เอื้อยไปแล้ว
เอื้อยไปแล้วเขาปลาปลาหมึกลงออกไหมลูกค่ะ
เอื้อยลงเทียงหน้าแล้ว
เอาแต่ปลาหมึกเด้อย่างกินกับแจ่ว กินกับข้าวซะ จ้าเอ๊ เอื้อยไปแล้วลูกเล่นกับเอื้อยได้กินอะเล่นกับเอื้อยบัดนี้เอื้อยไปแล้วบ่ฮู้ว่าเอื้อยไป เอื้อยไปแล้วลูกเอื้อยลงเทียงนาเอื้อยแล้วข้าวโพดลงส่งแล้ว โอ้ยไปหมุนตำยังอะ
นะตามยังลูก เฮ้ย
จักแหละ ตุกน้ำ
เอื้อยพาเล่นให้ก็เล่นบาดเอ้า
จักเทียงหน้าบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยเขาค้นเขาค้นของอยู่ในยังสิบอกเขาเก็บอยู่
หกเบิร์ดจัดไว้เขากับคนอยู่หั่นแหละ
อืม เพิ่นมาเล่นเฮาเล่นกับน้องเล่นกับน้องอยู่นั่นแหละ อย่าเขา ก็เลยพอได้ซอยเบิ่งเฮาก็ไป ดังไฟ ปลาไว้ว่าสิ ผู้ลูกข่อย ว่าสิปิ้งปลาหมึกย่างปลาหมึกก็แหละกิน กับแจว อืมเดี๋ยวมาดาวออกมา โอ้โห
เฮ็ดหยังได้ลูกเอ้ย
เอื้อยผ้าเล่นแนวนี้
เล่นแล้วโอ้ย
เออเล่นผู้เดียวก็เล่น ใช่ลูกสบายดีปะลุงก่อนจังเล่นสบายดีปะลุงก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน ทูก่อน อืมเดี๋ยวแม่งสร้างเราไปแย่ใช่นี่
ต้นม่วงล่ะ
เออไปแย่วังคำนี่
เนี่ย
อืมหลายเติบ ขอบใจหลายเด้อ พอได้ครัวกิน เฮาอันแบ่งให้เพิ่นเพิ่นก็แบ่งให้คืนคือกัน หยังก็แบ่งปันกันกินญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ไกลเฮาก็ไปส่งให้ได้คันไกลกันคือทางบ้านใหม่ทางเบิ่ง ลืมให้แม่เอาอันหมากันนะมื้อให้ถ้าพ่อกินพ่อปู่กิน มาเด้อมาเด้อ มาได้ยังลูกได้ยัง ไม่ใช่ร้อยไปไหวเนี่ยน้องสิเฮ็ด ไป
เปิดเขาหนองกับ ว่า สบายดีป่าลุง
โอ้ ยอย่าโดดมาใส่แม่ตัวแม่ก็หับบ่ทันแหละเนาะ
สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย
มาใกล้ๆ
เมนูฮะปาด อันนี้จะเป็นปีกปลาหมึก อันนี้จะเป็นคั่วแมงสาง อันนั้นก็จะเป็นแกงเขียด
อืม อ้ำมา ผู้ยกมือ
น่า
สบายดี
สวัสดีป่าลุง
กินแล้วกิน
กินกินกิน
เอามาพี่น้องน้อยจกเอามาพี่ติ๊บนะเขาจะจกกันนะจ๊ะ
เขาแรงทำกันพี่น้องเอ้ย มันจะกินเหรอกิน วันนี้ในย่างปลาหมึกมื้ออื่นจะกินหมูกระทะ
อืม มันนี้เฮ็ดบ่ทัน แจ่วอันนั้นได้ไหม แจ่วหมูกระทะเลย อืม
ขอบคุณต่อแพนเด้อที่ซื้อกับโพดให้แล้วก็ได้เงินไปซื้อหมูกระทะให้เด็กๆ
อ้าว ขอบคุณนะจ๊ะป้าแพนขอบคุณนะจ๊ะป้าแพน
อืม เอาละน้ำมากินไปจ้ะ ไปเอาไปเอาน้ำไปให้แม่แม่ไป เอามาให้แม่เด้อ เกี่ยวเด้อ
อืมลืมบวงเอาบวงให้พอได้หน่อยนะ สดแกงเขียดจะได้ครับเมื่อกี้ เอาไม่ใส่ลูก
ก็พักกะหล่ำ อืม สุดจริงนะ
ยังสร้างแม่น้องมอดเอาให้แม่น้องมีเอาให้
นี่ไปกอดติดทุกเขา อืม มาให้แม่มาเออกินข้าวมา มาลูกมา มาแม่ อืม จักเรื่องเนี่ยเอาเอา มา
เออมันสิบ่ไหวเออ
อืม
มาผักจะทำแม่
อืม โทรไปหาเอ้ยนะให้เอ้ยกินข้าวลูกให้เอ้ยกินข้าวซะ เอ้ยกินข้าว อืมหลอกบงเลย หาใครอีกเด้บัด โถ <laughs> โอ้ยไปสั่งเถอะเด้
อืม
อ่ะยกมือสักเหมือน
มาได้แล้วมามามา มา บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอืม แม่ก็สิย่อบ่ขึ้นเลย กินแต่นมมา อืมแม่
ข้าวมันจะกินตุนไว้แต่ยามแลง
อืม
เปลือกก็คืออุ้มบ่แพ้
กูยังอุ้มบ่แพ้นะแม่เอ้ย ไปแล้วผม หาอีกแล้วบ่ อืม
ห้าพัน ฮาอู
โอเค
น้ำให้เรากินไปหาอูบันนี้มาเก่า
เป้าหมายเดิม พอกินพักให้ดู จะได้แข็งแรงบ่เออตีกันอีกเลย
นะ
ยังไปปุ้ย
นั่งสันั่งนั่ง
โอ้ ยาเด้อมือเด้อ เห็ดเด้อแจ่วเด้อเขาตาเด้อ
ไม่ได้ เหลือเอาพักไปดังพ่อน
ป้อนเอื้อ
พอเรือเด้อพอเรือเด้อ
ปล่อยเอื้อยแล้วปล่อยเอื้อย เออเออเออมันมันดิ้น ไหน
เฮ็ดมา
ง่ายได้ลูกง่ายได้
มาหาแม่มา มา มา
ไป
ไปที่มึงเขาผู้นั้นผู้นี้ได้มันกะ มาให้แม่มา หาบ่แพงแม่บ่มามา มามาเร็วมา
ระวังไปเล่นน้ำเดินน้ำเบิดเด้อ
เบิดละ
ยังเหรอ มันกินเอา
โอเคมากินอันนั้น จักน้ำกินนะ ตู้เย็นมีเจ๊บ่เนี่ย แล้วว่าเขาจะเห็นไหนมัน
จกได้หรอจกได้
เนี่ยอย่าเฮ็ด มากิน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  มันบ่เย็นละ คอยแน่กินน้ำนะ เขาก็พ่อบอกให้เล่นอันนี้ต้องแม่เสร็จเป็นงอกไว้คืออีกมันก็ มันเปิดเป็นมันกดเป็นเบิด
ไปเห็นเห็นเฟซบุ๊ก
อืม กินมากินอยู่ครัวเด้อชุ พูดอ่าเมื่อไหร่ต้นตูนะ กินบ่ พูด คอยแน่ มาเบิ่งเบิ่งขอใช้กินเนาะ
อะไรเปล่าลุง
คนกินข้าวอยู่เทียงหน้ามา
มันจะอิ่มแล้วอ่ะ
เออกินหมดเลย
พาไปกินก็ยังกับหูจัก
จะปิดยังบ่ ปิดปลาเปล่าวะ มาเด้อมาเด้อจบแล้ว
ไม่เจอเลยก่อนเลย
หนุนหนาใหญ่หน่อย
พ่อพ่อมาห้ามกินท้องท้องสิแตกเลย อืม ไปเบิ่งนางกับเอื้อยเด้อเปิดเปิดนางนางเด้อ
เออ
ใครใคร เบาดูเอาชื่อดู แห่ อันนั้น มาเด้อมาเด้อจบแล้ว
มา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 
กินเหรียญแก้มเบียร์ได้แล้ว เออไปซื้อแล้ว เบียร์กับปีหนึ่งจะ
เว่าคือนะ มันบอกคนจริง
บริกินได้
เบี้ยอยากพยินให้เจ็บจอกให้บ่ได้เบิด มากินกับบ่เพาะ จิ๊บซุนปาก โอ้ย
เออ
โรงเรียนเบิร์ดไปเนาะ
หัวคือห้าวหนูหัว
หนุกใส่หนุกใส่
อันได้กินมันก็ เลือกบ่แล้ว บ่กินเบียร์บ่ค่อยเมาหรอก เมาแต่มามาได้คือเก่า
โอ้ยที่ว่ากูก็เหยียบตีนมึงซะดอก เออเอาตีนมาอยู่ นะ
แล่นเลยอ่ะ
อืม
มึงอย่าให้มึง มึงอย่าให้กูมึงเป็นแบบ
งานแล่นแล่นเลยนะ กูมันจะอยากแล่น แล่นไปเลยนะ
ห้องหมาห้องหมาแอะแอะเดี๋ยว
ห้องห้องไหน
ห้องหมาดูห้องหมาแอะแอะดู คือห้องม้ากับเพิ่น
โอ้ยของมานะจะสร้างดีนะ
ห้องม้าบ่
ของมาป่ะ เดี๋ยว มา ห้องแม่ดูห้องแม่ดู
แม่
โอ้
<laughs> ห้องแม่เป็น แม่
ห้องเนยดูห้องเนย
เนยเอาเนี่ย เนย ของเนยว่า
อืมห้องเนยชัดจ้ะ
แม่ ห้องพ่อสิ
อืม
ว่าไปพักใหม่ดูแม่ห้องแม่ดู แต่ว่า แต่ว่าหน่อย
แม่เหรอ
ห้องแม่ด้วยใช่แม่ห้อง
แม่
ห้องแม่ดู
เอ๊ะ ห้องพอดูห้องพอ ห้องพอดู
มือน้องเด้อไป
อืมเดี๋ยวจะตกเด้อละจ้ะเก็บเด้อ ห้องแม่เป็นแล้ว เอาห้องแม่มันได้จะเฮิมค่ะ
เด็กน้อยเลย
เวลาเพิ่นถึงหายอ่ะ มา ห้องแม่เพิ่น หาเห็นมื้อนี้ได้ห้องจัดนะ
ห้องแม่ดูห้องแม่ดู
ห้องแม่ อืมเหี้ยแม่งเลย
ห้องแม่ดูห้องแม่ดู
พอกันคลิปหน้าเด้อไปลุงขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาซูมบ๊ายบาย
สบายดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
อาแม่
ห้องแม่ดู
ถวยเป่าหน่อยมามา
ห้องแม่ห้องแม่
แม่ แม่
อืม
แม่
มา
ห้องแม่ดูแม่น่ะ
ห้องแม่นะลูกห้องแม่ ไปแล้วเนยไปแล้วไปปวดนั่งเบิ่งไป ลงน้องเด้อตกเด้อ
ตกตกกันนะ
ขึ้นไปลูกขึ้นไป
ขึ้นไปหาเขา
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โอ้ ยบ้าละปู
เดี๋ยวให้น้องเด้อ คอยเอาลงจับ